สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับขณะนี้สถานการณ์ทางการเมืองนั้นก็ทำให้หลายคนเป็นกังวลนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเดินไปสู่การทำให้เกิดสุญญากาศทางการเมืองหรือไม่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้มีการรับคำร้องที่จะให้มีการวินิจฉัยให้นายกรัฐมนตรีนั้นต้องพ้นจากตำแหน่งกรณีที่มีการแต่งตั้งโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีหรือไม่นะครับซึ่งถ้าหากว่ามีการรับคำร้องแบบนี้แล้วโอกาสที่จะเกิดสุญญากาศทางการเมืองและนำไปสู่การที่จะให้มีนายกรัฐมนตรีนอกรัฐธรรมนูญนั้นจะเกิดขึ้นได้ตามครรลองของกฎหมายหรือไม่อย่างไรนะครับรายการฟันธงคืนนี้จะพูดคุยกับอาจารย์วีรพัฒน์ปริยวงศ์ครับนักกฎหมายอิสระเดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้าพูดคุยกันครับ
สนับสนุนราย
วันพรุ่งนี้การเคลื่อนไหวของกลุ่มนปชก็จะมีการนัดชุมนุมใหญ่กันที่ถนนอักษะพุทธมณฑลนครปฐมนะครับซึ่งก็จับตาดูกันเหมือนกันว่าจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรและก็มีความสุ่มเสี่ยงหรือไม่ที่จะเกิดการปะทะกันหรือว่ามีความขัดแย้งกันกับกลุ่มของกปปสนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าวิตกทางด้านการเมืองแต่ว่าเรื่องขององค์กรอิสระที่ดำเนินการหรือพยายามที่จะดำเนินการให้รัฐบาลรักษาการนั้นต้องพ้นจากตำแหน่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่กังวลกันว่าจะนำไปสู่การทำให้เกิดสุญญากาศทางการเมืองขึ้นหรือไม่นะครับรายการฟันธงคืนนี้พูดคุยกับอาจารย์วีรพัฒน์ปริยวงศ์ครับนักกฎหมายอิสระอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจอม
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการฮะอาจารย์เป็นกังวลไหมครับว่าสุดท้ายจุดหมายปลายทางของการเมืองไทยคือสุญญากาศแล้วก็มีนายกนอกรัฐธรรมนูญมันจะเกิดขึ้นจริงจากสถานการณ์ที่ดูตอนนี้ถ้าดูจากลำดับเหตุการณ์อาจารย์เชื่ออย่างนั้นไหม
ยินดีครับ ถามว่ากังวลใจไหมกังวลใจครับแต่ถามว่าเชื่อว่ามันจะต้องเกิดขึ้นอย่างนั้นหรือไม่ให้มีสุญญากาศหรืออย่างที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณเสนอคือให้คณะมนตรีนั้นพ้นไปเลยและจะได้มีนายกที่มาจากการเสนอชื่อของใครก็ไม่รู้แล้วก็
ครับ
มีรองประธานวุฒิสภานะครับหรือประธานวุฒิสภาคนใหม่เป็นคนรับรองชื่อ
อ่า ครับ
ผมเชื่อนะครับว่าคุณสุเทพเองหรือแม้แต่คนที่อยู่เบื้องหลังคุณสุเทพก็ตามเนี่ยเขาเองก็ฉลาดพอที่จะรู้ครับว่าขืนเขาทำเช่นนั้นขึ้นมาจริงๆคือให้มีสุญญากาศและมีนายกที่ไม่ได้มาจากสภาที่ประชาชนเลือกมาเนี่ยนะครับเขาอาจจะเป็นนายกได้วันสองวันเดือนสองเดือนแต่สุดท้ายก็ต้องถูกโค่นไป
ครับ ครับแต่ดูจากกระบวนการเหมือนกับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แคร์ต่อความรู้สึกต่อต้านของ ประชาชนสักเท่าไหร่ไม่ใช่เหรออาจารย์
คือถ้ามองในเชิงยุทธศาสตร์นะครับผมเชื่อว่ามันเป็นการเหมือนกับเจรจาต่อราคากันก่อนคือต่อราคาแบบต่อสุดๆเลยแล้วเดี๋ยวสุดท้ายจะมาตกลงราคากันทีหลังเนี่ยค่อยตกลงกันที
อ๋อ ช่วงนี้อยู่ระหว่างการต่อราคากัน
นะครับ อยู่ระหว่างการต่อราคาและต่อราคาก็ต้องดูดูสภาพอากาศสภาพตลาดด้วยครับว่า <laughs> วันนี้ศาลจะว่าอย่างไรวันพรุ่งนี้นปชหรือคนเสื้อแดงชุมนุมกันที่ถนนอักษะ
ครับ
วันหน้าจะมีการชุมนุมที่ สวนลุมพินีคนเยอะคนน้อยอย่างไรนั้นการเจรจาต่อรองเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยที่ยังไม่รู้ครับว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะไปจบอย่างไรแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือผมอยากจะฝากไว้นะครับว่าไม่ว่าคุณจะเจรจาหรือคุณจะเล่นเกมต่อรองราคากันแค่ไหนเนี่ยนะครับโปรดนึกถึงประเทศชาติบ้านเมืองหน่อย
อืม ครับ ครับ อืม อืม อืม
นะครับเศรษฐกิจ ความเป็นอยู่ของประชาชนความปลอดภัยของบ้านเมืองโอกาสจะสูญเสียกันความเดือดร้อนของคนที่เขาต้องทำมาหากินสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่จะมาเจรจากันได้ทุกวันอย่างนี้นะครับ
อืม อืม อืมครับอย่างพูดถึงเรื่องขององค์กรอิสระการทำหน้าที่ขององค์กรอิสระอาจารย์มองเปรียบเทียบอย่างไรระหว่าง รัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์ซึ่งก็มีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการร้องหรืออะไรต่างๆก็มากขณะเดียวกันรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เองการทำงานขององค์กรอิสระให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองรัฐบาลที่มีความเสมอภาคกันไหมครับในสายตาของอาจารย์
ก็ก็ต้องตั้งคำถามแหละครับว่าประชาชนเนี่ยเขาก็สงสัยได้ครับว่าเอ๊ะทำไมเรื่องพรรคการเมืองเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยก่อนจะมาเป็นเพื่อไทยนี่เคยเป็นพลังประชาชนเคยเป็นไทยรักไทยก็ถูกศาลยุบนะครับตอนที่กกตจะยุบพรรคประชาธิปัตย์ศาลท่านก็ใจดีบอก
อือฮึ ครับ อืม
ยื่นเกินเวลาไม่ยุบนะครับ
อืม
การเลือกตั้งก็เหมือนกันครับฝั่งพรรคเพื่อไทยลงทีไรนี่เป็นโมฆะหมดเลยถ้าประชาธิปัตย์ไม่ลงแต่ประชาธิปัตย์ลงทีไรนี่แหมไม่เป็นไรทุกที
ครับ อืม
ถามว่าประชาชนท่านสงสัยได้ไหมประชาชนก็สงสัยได้
ครับ
ผมมองในฐานะนักกฎหมายเนี่ยผมก็คิดว่าศาลท่านก็คงไม่ได้ลำเอ็นเอียงเอียงอะไรหรอกครับเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยเวลาท่านวินิจฉัยคดีไปแล้วตัดสินคดีแล้วตัดอธิบายทางกฎหมายไม่ชัดเจนเนี่ยประชาชนก็เคลือบแคลงสงสัย
อืม อืม อืม
ตรงนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับศาลท่านนะครับว่าถ้าศาลถามว่าบางกรณีเนี่ยศาลมีอำนาจตัดสินไหมบางกรณีท่านมีนะครับอย่างเช่นกรณีล่าสุดที่คุณจอมได้กล่าวไปตอนต้นรายการว่าจะขอให้วินิจฉัย
อืม อืม
ว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้กระทำการต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญไปย้ายคุณถวิล
ครับ
นะครับแล้วต้องพ้นจากตำแหน่งเนี่ยถามว่าศาลปกติแล้วมีอำนาจไหมโดยปกตินะครับถ้าวันนี้ยังมีสภาอยู่ปกติ
อืม ครับ
ท่านมี
อืม
นะครับท่านมีสมัยคุณสมัครสุนทรเวชไปทำกับข้าวถามว่าศาลท่านมีอำนาจตัดสินไหมตรวจสอบได้ไหมท่านมีเพียงแต่ว่าท่านมีอำนาจแล้วเนี่ยท่านจะไปตรวจสอบอย่างไรใช้เหตุผลที่มันน่ารับฟังแค่ไหนตรงนี้สำคัญ
ครับ อืม อืมที่ ในส่วนของคดีทั้งการดำเนินคดีของทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นคุณอภิสิทธิ์หรือว่าทางคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยคำอธิบายของศาลชัดเจนทั้งสองครั้งไหมครับทั้งทั้งสองฝ่ายไหมครับเวลาฟังคำอธิบายของศาล
คือผมสังเกตนะครับว่าอย่างกรณีถ้าเป็นกรณีเกี่ยวข้องกับพรรคประชาธิปัตย์หรือคุณอภิสิทธิ์เนี่ยบางทีเหตุผลอาจจะฟังแปลกมากเลยนะครับอย่างเช่นกรณีที่เคยมีการพยายามจะ
อืม
ตรวจสอบพรรคประชาธิปัตย์ว่าไปใช้เงินถูกต้องหรือเปล่าจะยุบพรรคเนี่ยนะครับเหตุผลของศาลท่านที่บอกว่าระยะเวลาเกินกกตคนคนเดียวกันแต่สวมหมวกสองใบตัดสินอะไรไม่ได้เนี่ยผมว่าอันนั้นมันค่อนข้างจะแปลก
อืม ครับ
แต่บางกรณีก็ฟังแล้วก็พอจะมีเหตุมีผลเช่นกรณีที่บอกคุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะครับไปทำผิดเรื่องเกณฑ์ทหารอะไรหรือไม่นะครับมีคนไปยื่นว่าเมื่อถูกกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับมีมติปลดออกจากราชการจาก
อืม ครับ
อะไรก็แล้วแต่นี่นะครับจะต้องพ้นจากสสหรือไม่ตอนนั้นเนี่ยศาลท่านบอกว่าก็ในเมื่อคุณอภิสิทธิ์พ้นจากความเป็นสสไปแล้ว
ครับ อืม
สภาถูกยุบไปแล้ว
ครับ
นะครับจะมาตรวจสอบว่าให้คุณอภิสิทธิ์พ้นซ้ำเนี่ยในเมื่อพ้นไปแล้วจะไปพ้นอีกได้อย่างไรเนี่ยอันนี้ศาลท่านก็บอกว่าอย่างนั้นก็ไม่มีประเด็นต้องวินิจฉัยเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่พอจะรับฟังได้
อืม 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 อ่า
แต่พอมากรณีของท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะครับ
เออ ก็ยุบสภาไปแล้ว
วันนี้ วันยุบสภาไปแล้วเพียงแต่ว่า มันมีข้อถกเถียงที่ศาลท่านอาจจะมองว่าต่างกันก็คือ
คือ
พอยุบสภาไปแล้วเนี่ยนายกรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งแล้วนะครับเหมือนกับตอนที่คุณอภิสิทธิ์พ้นจากความเป็นสสแล้ว
ใช่
เพียงแต่ว่ามันมีบทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่บังคับต่อว่า นายกรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งนายกไปแล้วแต่ต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไปชั่วคราวในขณะที่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยรัฐธรรมนูญไม่ได้บอกว่าต้องเป็นสสต่อไปชั่วคราวผมคิดว่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ศาลท่านเนี่ยเข้ามาดูครับว่าเอ๊ะคดีนี้มันมันก็คงต้องรับไว้
ครับ
นะครับ
แต่ว่าการที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่ามีรัฐบาลใหม่ตามรัฐธรรมนูญหมายความว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมันเป็นการอยู่ในรักษาการจะใช้คำว่ารักษาการเหมือนภาษาพูดเนี่ยอยู่ในรักษาการก็เพื่อที่จะปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ อันนี้ก็เป็นการปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญใช่ไหมอาจารย์แล้วแล้วมันจะมันจะผิดมันถ้าเกิดออกมาสิผิดใช่ไหม
ต้องครับ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันตีความได้สองแนวทางคือถ้าเราจะถามว่าศาลท่านเนี่ยมีอำนาจจะรับพิจารณาเรื่องที่นายกไปย้ายข้าราชการทำผิดรัฐธรรมนูญถามว่าศาลมีอำนาจไหมปกติศาลมีแต่ในกรณีพิเศษเนี่ยมัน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 มองได้อีกแง่หนึ่งคือในกรณีที่รัฐบาลเนี่ยนะครับเป็นแค่รัฐบาลปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวเพราะมีการยุบสภาไปแล้วมันจะมีหลักกฎหมายอยู่ข้อหนึ่งครับว่าในกรณีที่ศาลเห็นว่าวัตถุการตรวจสอบหรือผลการตรวจสอบคดีเนี่ยมันพ้นวิสัยที่จะไปตรวจสอบก็คือเขาบอกแล้วว่า
ครับ อืม
รัฐบาลชุดนี้เนี่ยไม่ได้เป็นรัฐบาลปกตินะเขาต้องอยู่ในตำแหน่งจนกว่าจะมีรัฐบาลชุดใหม่มาเพราะฉะนั้นแม้ว่าศาลจะตัดสินว่าทำผิดทำถูกอย่างไรเนี่ยรัฐบาลก็ต้องอยู่อยู่ดีเพราะรัฐธรรมนูญเขียนบังคับเอาไว้
ครับ อ่า ครับ
ถ้าตีความเช่นนี้เนี่ยก็ต้องตีความว่าศาลก็ไม่น่าจะมีอำนาจที่จะรับคดีนี้ตั้งแต่ต้น
อืม อืม
แต่สมมติศาลท่านบอกว่าไม่ได้นะก็ต้องตรวจสอบอยู่ดีแล้วคนที่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปชั่วคราวเนี่ยท่านจะต้องมีลักษณะคุณสมบัติและไม่กระทำการต้องห้ามมันก็อาจจะส่งผลว่าถ้าสุดท้ายศาลจะบอกว่านายรัฐมนตรีทำผิดรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่าผิดหรือไม่ผิดเนี่ยนะครับ
อืม ครับ อืม
อย่างมากที่สุดเนี่ยในความเห็นของผมนะครับก็คือก็ต้องตัวนายกเท่านั้นที่อาจจะต้องยุติปฏิบัติหน้าที่ไม่ใช่คณะรัฐมนตรีทั้งชุด
อืม อืม อืม
แต่วันนี้ก็มีนักวิชาการบางท่านออกมาตั้งข้อสังเกตครับว่าสุดท้ายถ้าศาลบอกว่าต้องไปทั้งชุดก็ไม่เกิดสุญญากาศเพราะมีกฎหมายรองรับไว้ว่าในกรณีที่รัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้
ครับ ครับ
ปลัดกระทรวงก็ปฏิบัติหน้าที่ราชการต่อไป
อืม
นะครับเพราะถามว่าความพยายามทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับมันจะต้องเกิดสุญญากาศไหมความเห็นของผมมันไม่ควรจะเกิด
อืม อืม
และถ้าเกิดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเหนื่อยเฉพาะฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายคนเสื้อแดงนะครับถ้าเกิดสุญญากาศขึ้นมาแล้วคุณไปใช้วิธีผิดแปลกพิสดารไปทำให้มีนายกมาจากที่ไม่ได้มาจากประชาชนขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ฝ่ายนั้นก็จะเหนื่อยเหมือนกันเพราะประชาชนก็จะลบคือสังคมนานาชาติก็จะไม่ยอมรับเพราะฉะนั้นในมุมมุมแรกว่าศาลควรจะรับพิจารณาคดีหรือไม่เนี่ยมันก็มีข้อพิจารณาได้สองทางผมผมผมมองว่าถ้าจะมองว่าคดีนี้เนี่ยยังไงก็ตัดสินให้ท่านพ้นไม่ได้อยู่แล้วก็ไม่ควรจะรับเนี่ยมันก็มองได้เช่นกันครับ
อืม อืมครับ ครับ อืม อืมทีนี้การโยกย้าย คุณถวิลเนี่ยสุดท้ายแล้วมันมันเป็นการกระทำที่ ขัดรัฐธรรมนูญเป็นการกระทำที่มีเจตนาที่จะเป็นผลประโยชน์เพื่อพวกพ้องไม่ได้เป็นไปในเรื่องของเอ่อนโยบายของรัฐหรือประโยชน์ของประเทศชาติใช่ไหมฮะถ้าดักฟังจากคำวินิจฉัยของศาล
อันนี้ อันนี้ต้องต้องต้องอธิบายท่านผู้ชมฟังอย่างนี้ครับว่าวันนี้เนี่ยมีคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดตัดสินว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปโยกย้ายตำแหน่งคุณถวิลเปลี่ยนสีโดยใช้ดุลพินิจไม่ชอบตามกฎหมาย
ครับ ครับ
ในขณะที่คดีที่ สืบเนื่องกันมาคือคดีที่ท่านสวไพบูลย์นิติตะวันและพวกเนี่ยไปฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคือขอให้ศาลวินิจฉัยว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยไปย้ายตำแหน่งโดยการแทรกแซงโดยไม่ชอบโดยรัฐธรรมนูญเอาประโยชน์ตักตวงเข้ามาโดยไม่มีอำนาจจึงต้องพ้นจากตำแหน่ง
ครับ อืม ครับ
ถามว่าสองคดีนี้เหมือนกันหรือไม่คำตอบคือไม่เหมือนกันนะครับผมจะอธิบายให้ฟังอย่างเข้าใจง่ายๆคดีศาลปกครองเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคดีเกี่ยวกับการบริหารงานใช้อำนาจปกครองปกติ
อืม ครับ
เช่นถ้าคุณย้ายตำแหน่งไม่ชอบและคุณทำผิดพลาดคุณก็แค่ย้ายเขากลับไปก็ได้ตำแหน่งเดิม
ครับ
คราวนี้คำว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายภายใต้คำพิพากษาศาลปกครองเนี่ยผมย้ำนะครับศาลพูดชัดเจนศาลปกครองสูงสุดพูดไว้ชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีมีอำนาจ
อืมใช่
ที่จะย้ายคุณถวิล
ครับ
เพียงแต่ว่าอำนาจที่มีนั้นเนี่ยตอนที่ท่านย้ายไปเนี่ยศาลท่านมองว่าไม่ได้มีการอธิบายเหตุผลชัดเจนพอ
อืม
พอไม่มีไม่ไม่ได้อธิบายเหตุผลชัดเจนพอเนี่ยศาลก็เลยบอกว่า มันเป็นการใช้ดุลพินิจที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
วิธีแก้ปัญหาคือไม่ใช่ไปลงโทษนายกวิธีแก้ปัญหาคือก็ต้องให้ความเป็นธรรมต่อคุณถวิลด้วยการกลับเข้าไปนั่นคือวิธีการมองศาล
อืมครับ ครับ
ผมอยากจะอธิบายข้อกฎหมายต่อนิดนึงว่าคำว่าไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมันมีหลายระดับนะครับสมมุติว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยย้ายมีอำนาจย้ายแต่เผอิญอธิบายเหตุผลไม่ชัดอันนั้นเป็นไม่ชอบบทกฎหมายแบบเบาๆคือใช้ดุลพินิจโดยไม่ชอบแต่สมมติศาลบอกว่าไปย้ายโดยที่ไม่มีอำนาจเลย
อืม
เช่นสมมตินายกไปสั่งย้ายผู้พิพากษาอย่างเงี้ยนะครับท่านย้ายไม่ได้อยู่แล้วท่านไม่มีอำนาจอย่างนั้นผิดแรงหรือย้ายอีกแบบหนึ่งคือย้ายแล้วไปทุจริต
ครับ ครับ อืม อืม
คือไปรับเงินใต้โต๊ะอันนั้นก็ผิดแรงแต่ถามว่าศาลปกครองสูงสุดไปบอกว่านายกไม่มีอำนาจหรือนายกทุจริตตักตวงผลประโยชน์หรือไม่ไม่ได้บอก
ครับ อืมครับ
ศาลบอกว่านายกมีอำนาจที่จะย้ายได้เพียงแต่ตอนที่ไปย้ายเนี่ยดันอธิบายไม่ชัดเจนศาลก็เลยบอกว่าใช้ดุลพินิจโดยไม่ชอบ
อืม ครับ อืม อืม
คราวนี้พอเอาตรงนี้เนี่ยมาเทียบกับคดีศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ไม่เหมือนกันเลยนะครับท่านผู้ชมฟังให้ดีไม่เหมือนกันเลยคดีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นคดีที่ร้ายแรงขนาดที่ว่าต้องเอาผู้นำฝ่ายบริหารออกจากตำแหน่งได้เนี่ยความรุนแรงมันสูงมากหมายความว่าหนึ่งผู้ที่ดำรงตำแหน่งนั้นจะต้องดำเนินการไปโดยไม่มีอำนาจเลย
อืม อืม
คือไม่มีอำนาจเลยแต่ยังอุตส่าห์ไปย้ายเขา
ครับอ่า
และสองไม่มีอำนาจไม่พอทำไปแล้วต้องตักตวงแทรกแซงเพื่อเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองเข้าให้ผู้อื่นหรือให้พรรคการเมือง
ครับ อืม
ตรงนี้เนี่ยมันมันต้องมีมาตรฐานในการพิสูจน์ในศาลนะครับว่านายกได้ประโยชน์อะไร
ครับ อืม
ถ้าบอกว่านายกได้ประโยชน์เพราะว่าก็ได้
ญาติ
เลขาสมชท่านใหม่มาทำงานดีขึ้นอ่ะอันนี้มันไม่ใช่ประโยชน์ส่วนตัวนี่คือประโยชน์ในทางราชการ
อ่ะอ่า ครับ อืม
ส่วนจะไปบอกว่ามีญาติมีคนรู้จักได้ตำแหน่ง
อ่ามาได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้น
ก็ต้องถามครับว่าอาญาติคนนั้นคุณเพรียวพันธ์ดามาพงศ์แกก็เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่อยู่ในแคนดิเดตที่จะขึ้นอยู่แล้วใช่หรือไม่เพราะฉะนั้นคุณจะคาดเดาเนี่ยคาดเดาได้อยู่แล้ว
อ่า อ่า อืมครับ อืม
แต่ในทางกฎหมายต้องมีหลักฐานมัดแน่นครับมิเช่นนั้นแล้วเนี่ยนะครับต่อไปนี้เนี่ย
ครับ
ข้าราชการจะถูกย้ายทุกคนฟ้องศาลรัฐธรรมนูญหมดเลย
อืม
นะครับและนายกรัฐมนตรีก็จะทำอะไรไม่ได้บริหารบ้านเมืองไม่ได้ผมยกตัวอย่างนิดเดียวนะครับคุณจอมสมมุติเรากำลังต่อสู้กับผู้แบ่งแยกดินแดนภาคใต้ขึ้นมาแล้วนายกอยากจะไปย้ายตำแหน่ง
ครับ ครับ
ผู้อำนวยการรักษาความสงบที่ภาคใต้ปรากฏย้ายไปแล้วนะครับ
อ่า
โจรภาคใต้แอบไปกระซิบให้ใครไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญบอกห้ามย้ายเพราะย้ายมาแล้วเดี๋ยวไม่ดีอ้าว
ครับ
ถ้าอย่างนั้นนายกรัฐมนตรีก็ไม่กล้าไปต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
แล้วแบบนี้บ้านเมืองจะไปยังไงถ้าเกิดเราให้ศาลมานั่งแทรกแซงฝ่ายบริหารแต่ย้ำนะครับว่าถ้านายก
ครับ
ใช้อำนาจโดยไม่มีอำนาจตามกฎหมายคืออยู่ดีก็ไปย้ายเขาทั้งที่กฎหมายไม่ให้อำนาจไว้แถมยังไปตักตวงผลประโยชน์ไปแทรกแซงเขาไอ้อย่างเงี้ยศาลท่านตรวจสอบได้
ครับ ครับทีนี้ประเด็นว่าโอกาสที่จะพ้นไปหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องแล้วเนี่ยโอกาสที่จะพ้นไปทั้งทั้งชุดทั้งยวงของของครม.คุณยิ่งลักษณ์เนี่ย อาจารย์คิดว่ามีความเป็นไปได้สูงไหมครับ
ต้องย้ำครับว่ารัฐธรรมนูญเขียนไว้นะครับว่าในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านายกรัฐมนตรีไปกระทำการต้องห้ามเช่นไปแทรกแซงโยกย้ายข้าราชการและทำผิดรัฐธรรมนูญแต่ต้องผิดอย่างแรงนะครับ ผลที่ตามมาคือคณะมนตรีทั้งคณะต้องพ้นจากตำแหน่ง แต่นี่คือบทบัญญัติที่ใช้ในกรณีที่ยังมีสภาอยู่ ยังมีสภาผู้แทนราษฎรอยู่เพราะถ้าเกิดมีสภาอยู่เนี่ยนะครับสมมติสมมติพรุ่งนี้ศาลตัดสินว่าคุณยิ่งลักษณ์ทำผิดคุณยิ่งลักษณ์พ้นแล้วครม.ต้องไปทั้งชุดแต่วันถัดมาพรรคเพื่อไทยในสภาเขาก็เสนอชื่อนายกคนใหม่ขึ้นมาแทนจะเสนอชื่อคนเดิมก็ไม่มีกฎหมายห้ามไว้
ครับ แต่ตอนนี้ไม่มีสภา
ตอนนี้ไม่มีสภาเมื่อไม่มีสภามันจึงต้องไปใช้รัฐธรรมนูญอีกมาตราหนึ่งรัฐธรรมนูญบอกว่าในกรณีที่สภาถูกยุบไปให้คณะรัฐมนตรีที่พ้นตำแหน่งไปเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีครม.ชุดใหม่เข้ามาพูดง่ายๆคือต้องรอการเลือกตั้งให้เกิดขึ้นพรรคเพื่อไทยเองก็ไม่ได้หวงตำแหน่งครับเขาก็พยายามอย่างดีที่สุดไปขอร้องกกตให้จัดการเลือกตั้งแต่ใครล่ะครับที่ไปขัดขวางการเลือกตั้งใครล่ะครับที่ไปปิดไม่ให้เขาขนหีบบัตรออกมาอันนี้ไม่ใช่รัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือโดยหลักการแล้วเนี่ยนะครับแม้วันนี้
ครับ ครับ
รัฐธรรมนูญจะเขียนไว้ว่านายกไปต้องไปทั้งคณะแต่นั่นมันเป็นกรณีปกติแต่กรณีเฉพาะรัฐธรรมนูญเขียนต่อครับว่าคณะมนตรีต้องอยู่ตำแหน่งปฏิบัติหน้าที่ต่อไปผมจึงตีความว่าต้องใช้บทบัญญัติที่มีความเฉพาะเจาะจงมาบังคับใช้เหนือบทบัญญัติที่เป็นการทั่วไปอันนี้เป็นหลักกฎหมายเบื้องต้นนะครับ
ครับครับ
ดังนั้นแม้สุดท้ายศาลจะตีความว่านายกทำผิดระดับแรกอาจจะตีความได้ว่ามีบทบัญญัติบังคับให้นายกต้องอยู่ต่อก็ต้องอยู่ต่อหรือถ้าจะตีความให้มันเป็นอีกแบบหนึ่งที่มีเหตุผลหน่อยก็คือ
ครับ
นายกเมื่อมีลักษณะเฉพาะตัว ก็ ยุติปฏิบัติหน้าที่ไปแต่ครม.ต้องอยู่ต่อหรือจะตีความให้ไกลที่สุดว่าครม.ต้องยุติทั้งชุดก็ยังมีปลัดกระทรวงรักษาการต่อ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะไปก่อให้เกิดสุญญากาศคนที่ก่อให้เกิดสุญญากาศคือคนที่หวังไม่ดีต่อประเทศนั่นเอง
เป็นสุญญากาศ ครับอาจารย์อย่างกรณีของวุฒิสภา ที่มีความพยายามที่มีการตีความกันว่าโอกาสเมื่อมีสุญญากาศทางการเมืองแล้วความเป็นองค์กรนิติบัญญัติซึ่งมีอยู่องค์กรเดียวตอนนี้คือวุฒิสภาเนี่ยสามารถที่จะเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีได้เนี่ยอันนี้มันจะมีช่องทางทางกฎหมายข้อไหนอย่างไรไหมครับหรือหรือทำได้หรือไม่ได้อย่างไร
ผมคิดว่าก็คงมีคนพยายามตีความโดยอนุโลมนะครับคราวนี้ความเห็นของผมคือคำว่าโดยอนุโลมเนี่ยมันจะใช้ได้ต่อเมื่อหนึ่งมีกฎหมายบัญญัติไว้เฉพาะให้อนุโลมและแม้จะบัญญัติไว้โดยเฉพาะให้อนุโลมได้ก็ต้องไม่ขัดแย้งต่อบทบัญญัติที่เขียนเอาไว้ในเฉพาะเรื่องนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่ามีบอกไว้ไว้ไหมครับว่าในกรณีที่ไม่มีสภาผู้แทนราษฎรให้วุฒิสภาปฏิบัติหน้าที่เรื่องการเสนอชื่อรับรองชื่อนายกรัฐมนตรีโดยอนุโลม
ครับ
ไม่มีเขียนไว้เพราะฉะนั้นใครจะมาบอกว่าให้อนุโลมใช้ทำไม่ได้แต่สมมติคุณจะบอกว่าทำได้ก็ต้องถามถามต่อครับว่าคำว่าโดยอนุโลมที่คุณอ้างเนี่ยโดยหลักกฎหมายแล้วโดยอนุโลมคือเท่าที่ไม่ขัดต่อกฎหมายนะครับ
ครับ
แต่กฎหมายในตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนครับว่าก็นายกรัฐมนตรีต้องมาจากสภาผู้แทนราษฎรนะครับแถมยังบอกอีกครับว่าในกรณีที่ยังไม่มีสภาผู้แทนราษฎรก็ให้คณะมนตรีชุดเดิมที่พ้นตำแหน่งไปแล้วรักษาการหรือที่เราต้องใช้คำพูดที่ต้องคือปฏิบัติหน้าที่ต่อไป เพราะฉะนั้นมันจึงไม่มีช่องทางครับที่จะให้ วุฒิสภาเนี่ยไปดำเนินการลักษณะนั้นแต่เราก็ไม่รู้ครับคุณจอมเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยครูบาอาจารย์ที่เขียนกฎหมายผมเองเป็นนักกฎหมายมาอธิบายข้อกฎหมายปรากฏอธิบายตามตำราที่เราเล่าเรียนกันมาอธิบายตามหลักการหลักทฤษฎีปรากฏศาลท่านเขียนขึ้นใหม่หมดเลยครับเราก็ไม่แน่ใจจริงๆว่าสุดท้ายแล้วมันจะมีการตีความให้พิสดารไปยิ่งกว่านี้หรือไม่อย่างไร
ครับ อืมครับอย่างการเคลื่อนไหวของกปปสเองก็ค่อนข้างจะชัดเจนมากขึ้นในการที่จะพยายามเอาแนวคิดหรือการปฏิรูปประเทศก่อนการเลือกตั้งเรื่องที่จะให้มีสภาประชาชนและสภาประชาชนนี่แหละที่จะเป็นผู้ที่จะเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีผ่านวุฒิสภาอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ไอ้กระบวนการที่กำลังไปแบบนี้เนี่ยมันมันก็ไม่มีทางที่จะไปได้เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์มันเป็นไปไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมหรือว่ายังมีทางที่จะเกิดขึ้นได้อีก
ตรงนี้ คือในมุมมองของผมเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยกฎเกณฑ์หลักการทางรัฐธรรมนูญมันถูกบิดเบือนไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นถามว่าอะไรจะเป็นไปได้หรือไม่ผมว่ามันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับขนาดคดีที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นก็ยังเกิดขึ้นนายกทำกับข้าวไปแล้วนายกที่กำลังย้ายตำแหน่งข้าราชการกำลังจะไปด้วยหรือเปล่านี่ยังไม่แน่ใจนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ อืมครับ
วันนี้บ้านเมืองกฎหมายมันบิดเบี้ยวไปหมดแล้วแต่ถามว่าหลักการที่ถูกต้องคืออะไรหลักการที่ถูกต้องก็คือถ้าคุณไปตั้งสภาประชาชนที่ประชาชนเขาไม่ได้เลือกมาแล้วผมยกตัวอย่างสมมติคุณตั้งมาแล้วแล้วมีประชาชนหนึ่งล้านคนที่ภาคเหนือ
อืม ครับ
สองล้านคนที่ภาคอีสาน ห้าล้านคนที่ภาคอื่นๆรวมกันเขาบอกว่าสภาประชาชนนี้เขาไม่เอาด้วยเอาแล้วอย่างนี้คุณจะยอมรับได้อย่างไร
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าคุณไปเลือกตั้งเนี่ยสมมติภาคใต้พรรคประชาธิปัตย์ชนะการเลือกตั้งถามว่าผมยอมรับไหมผมยอมรับเพราะผมต้องเคารพว่าพรรคประชาธิปัตย์เขามาจากการเลือกตั้งที่ภาคใต้
ครับ
แล้วถามว่าพรรคภูมิใจไทยจะชนะที่จังหวัดไหนผมก็ต้องยอมรับพรรคพรรคเพื่อไทยจะชนะที่จังหวัดไหนผมก็ต้องยอมรับเพราะนั่นคือกติกาที่เราอยู่ร่วมกันแต่คุณไปสร้างระบบใหม่ขึ้นมาเป็นสภาประชาชนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับแล้วถามว่าชื่อมันมันหลอกครับเหมือนกับประชาชนยอมรับแต่มันไม่ใช่สภาที่ประชาชนอยากได้
ครับ อืม อืม
เพราะว่าประชาชนเขาออกไปตั้งกี่สิบล้านเสียงที่เขาไปเลือกตั้งกันความจริงเนี่ยบางคนบอกว่าน้อยแต่ผมบอกว่าเขากลัวนะครับมีคนเล่าผมฟังว่าเขาเห็นภาพคนถูกบีบคอ
อืม
เขาเห็นกระสุนปืนเขาเห็นคนเป่านกหวีดเขาก็ไม่อยากออกไปแล้วแต่ยังเขายังอุตส่าห์ฝ่าความเสี่ยงออกไปเพื่อไปเลือกตั้งผมก็บอกกันว่าวันนี้ประชาชนคนไทยเนี่ยไม่ได้ศรัทธาว่าจะต้องมีการเลือกตั้งเท่านั้นแต่เขาต้องการศรัทธากติกากติกาที่ทุกคนเท่าเทียมกัน
ครับ อืม ครับ
การเลือกตั้งมันเป็นสัญลักษณ์หนึ่งว่าทุกคนเท่าเทียมกันการเลือกตั้งไม่ใช่สิ่งวิเศษแต่การที่เราเกิดมาเป็นคนเหมือนกันเท่าเทียมกันนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญครับ
ครับ อืมอาจารย์กรณีที่มีเครือข่ายประชาชนในจังหวัดต่างๆออกไปฟ้องร้องดำเนินคดีกับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะในหลายๆจังหวัดเนี่ย มันจะมีผลไหมฮะในที่สุดแล้วหรือว่าแค่สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีหรือยังไง
ต้องยอมรับนะครับว่าสิทธิ์ในการฟ้องคดีเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในทางประชาธิปไตยดังนั้นประชาชนที่ไปฟ้องนี่ท่านฟ้องได้อยู่แล้วครับแล้วผมเชื่อว่าโดยลักษณะแล้วเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญท่านเองก็คงจะต้องระมัดระวังต้องคิดสระตานะครับว่าตอนนี้มีคดีอาญาอาจจะมารออยู่หรือเปล่าท่านจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังตัวนั่นอาจจะเป็นผลในเชิงจิตวิทยาเพียงแต่มันจะมากน้อยนั้นผมไม่ทราบ
ครับ ครับ ครับ
แต่มันก็มีข้อสังเกตครับคุณจอมเวลาเราฟ้องคดีอาญาสมมติเราฟ้องศาลรัฐธรรมนูญทำผิดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบถามว่าใครล่ะเป็นคนพิจารณาสำนวน
อืม
คำตอบก็คือศาล
ใช่ฮะ
ศาลด้วยกันนี่แหละครับจะเป็นศาลอาญาศาลยุติธรรม
ครับ
ผมเดาว่าผู้พิพากษาด้วยกันเองเนี่ยก็คงจะหนักใจหากสุดท้ายแล้วการตัดสินวินิจฉัยคดีของตุลาการสามารถเป็นมูลเหตุให้นำไปฟ้องคดีอาญาและมีโทษจำคุกได้ศาลเองก็อาจจะคิดว่าเกิดวันดีคืนดีมีคนมาฟ้องตัวเองบ้างแหละมีคนฟ้องว่าผู้พิพากษาศาลอาญาทำผิดหนึ่งห้าเจ็ดบ้างแหละ มันก็น่าน่ากังวลใจอยู่ผมคิดว่าศาลเองก็อาจจะไม่ไม่ทำลักษณะนั้นผมเองต้องพูดให้ความเป็นธรรมนะครับผมเป็นคนหนึ่งสนับสนุนว่าดุลพินิจในการตัดสินคดีของศาลเนี่ยไม่ควรถูกกดดันนะครับแต่ศาลเองก็ต้องทำให้ดุลพินิจตัวเองเป็นที่ประจักษ์ว่าถูกต้องตามเหตุผลจะไม่เห็นด้วยกับผลของคดีแต่เหตุผลให้มันชอบแล้วกันผมตั้งข้อสังเกตนิดเดียวว่าวันนี้ผู้ที่ควรจะไปตรวจสอบศาลรัฐธรรมนูญได้ดีที่สุดคือสวสวถูกออกแบบมาให้ถอดถอดศาลศาลได้แต่ปรากฏพอจะไปขอให้สวมาจากการเลือกตั้งศาลท่านรีบฟันเลยไม่ได้
ครับ ครับ อืม
นะครับหาเหตุผลมาสารพัดเลยเพราะอะไรครับเพราะเขากลัวว่าถ้าเกิดสมมติสวถูกเลือกตั้งทั้งหมดและเป็นสวที่มีความเป็นประชาธิปไตยขึ้นมา
ครับ ครับ
เขาแค่ใช้เสียงสามในห้านะครับเก้าสิบกว่าคนเนี่ยก็ถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้แล้วเขาก็เลยกลัว
ครับ
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องไปไม่ให้มีการแก้ไขสวอันนั้นคือการวิเคราะห์ในทางการเมืองส่วนทางกฎหมายจะวิเคราะห์อย่างไรก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม ครับ ครับอาจารย์อันนี้ลองวิเคราะห์ทางการเมืองดูนะฮะว่าอาจารย์มองอย่างไรในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นการชุมนุม เอาประชาชนจำนวนมหาศาลนะฮะซึ่งจะมีเกณฑ์กันมาของนปชเพื่อจะประกาศให้ ประเทศคนทั้งประเทศเห็นว่าหรือนปชบอกว่าประกาศให้ฝ่ายอำมาตย์ได้เห็นว่าประชาชนที่ต้องการให้มีการเลือกตั้งและไม่เอานายกนอกรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีเยอะมากกว่ามวลมหาประชาชนของคุณสุเทพ
อย่าง
การมาแบบนี้เนี่ยมันมันจะมีผลอะไรไหมครับหรือจะนำไปสู่ความรุนแรงอะไรหรือเปล่า
อย่างแรกเลยผมต้องพูดเหมือนกับที่ผมเคยพูดในรายการที่ช่อง สิบเอ็ด เนี่ยเมื่อสี่ห้า
ครับ
เดือนที่แล้วตอนนั้นเนี่ยคุณสุเทพจัดเวทีผ่าความจริงจัดเวทีสามเสนนะครับจำได้ครับแล้วนำไปสู่เวทีราชดำเนินผมเนี่ยมาพูดในรายการช่อง
อ่า ครับ
สิบเอ็ด เลยนะครับว่าการชุมนุมคุณสุเทพเนี่ยถ้าสงบสันติไม่ได้ไปทำผิดกฎหมายไม่ได้ไปปิดขวางกั้นประชาชนจะเกินไปทำได้เลยผมย้ำนะครับทำได้เลยดังนั้นขอพูดแบบเดียวกันเป๊ะๆเลยนะครับกับการชุมนุมของคนเสื้อแดงถ้าท่านจะชุมนุมที่ถนนอักษะท่านก็ช่วยชุมนุมอย่าไปปิดทั้งหมดละกันคือให้การจราจรยังเดินไปได้ท่านก็อย่าใช้เสียงดังจนเกินไปเคารพคนอื่นเขาด้วยนะครับทำให้มันถูกต้องตามรัฐธรรมนูญผมสนับสนุนเต็มที่
ครับ ครับ อืม
กลับมาคำถามคุณจอมว่ามันจะมีผลไหมผมคิดว่าแน่นอนครับมันจะต้องมีผลในเชิงจิตวิทยาว่า การรวมพลยิ่งเยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งทำให้ฝ่ายที่คิดจะเล่นนอกกติกายิ่งหนักใจ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนเสื้อแดงฟังอยู่เนี่ยนะครับถ้าเกิดท่านไปชุมนุมกันเยอะๆเนี่ย
ครับ
ถ้าท่านเคารพกฎกติกาบ้านเมืองไม่ได้ทำผิดกฎหมายช่วยกันอย่าไปส่งเสียงดังเกินไปอย่าไปปิดถนนทุกเลนเนี่ยนะครับท่านทำได้เลยครับผมเชื่อว่ามันจะมีผลประโยชน์ในทางประชาธิปไตยอย่างแน่นอน
ครับ ครับ แต่ว่าห่วงว่ามือที่สามห่วงว่ากลุ่มที่ก่อเหตุที่จะยั่วยุให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือแม้แต่ดึงให้กองทัพออกมาแก้ปัญหาหรือว่าทำการรัฐประหารหรือปฏิวัติอะไรต่างๆจนกระทั่งผบ.ทบ.วันนี้ก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะฮะในในคำพูดที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นวิกฤตแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้คือข้อกังวลอาจารย์กังวลแบบนี้ไหมฮะ
ผม ผมมองว่าผบ.ทบ.ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านก็มีความน่ารักของท่านนะท่านอาจจะไม่พอใจคนนั้นคนนี้แต่บางทีเวลาท่านพูดท่านก็พูดแบบลูกผู้ชายว่า
ฮะ อ่า
ผมเป็นทหาร
อืม
ผมต้องปฏิบัติตามผู้บังคับบัญชาใช่ไหมครับพูดจนกลุ่มกปปสไม่พอใจกันตั้งหลายคนนะครับ
ครับ อ่าจะให้ออกมาไหมถ้าออกแล้วไม่กลับนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อย่างเงี้ย
นะครับ คือท่านก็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 มีมีมีวิธีการวางตัวกับหลายฝ่ายคือเวลาฝ่ายมามายุยงให้ท่านปฏิเสธไม่เคารพนายกท่านก็บอกว่าผมเป็นทหารมืออาชีพผมเคารพนะครับผมอยากให้นายกคุณสุเทพคุยกันแต่เวลามีคนเสื้อแดงกลุ่มกปปมาดำเนินการท่านก็ท่านก็ข่มๆเหมือนกัน
ครับ อืมครับ อืม อืม
ผมเชื่อว่าท่านหวังดีครับท่านก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในกรอบกติกา
ครับ
ผมว่าทุกฝ่ายเนี่ยลองดูท่านประยุทธ์เป็นตัวอย่างถามว่าท่านเคยออกมาพูดเรื่องรัฐประหารเรื่องใช้กำลังอะไรไหมท่านไม่เคยพูดนะครับท่านอาจจะเคยพูดอะไรให้คนไปตีความต่อ
อืม อืม ครับ
นะครับก็ผมคิดว่าพวกเราก็ควรจะอยู่ในกรอบกติกาเหมือนกัน
อืม
สิ่งสำคัญวันนี้คืออย่างนี้ผมคุณจอมผมวิเคราะห์ให้ฟังอย่างนี้ผมเชื่อนะครับถ้าเกิดกปปสฟังอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
สมมติว่ากปปสหรือคนที่อยู่เบื้องหลังกปปสคิดว่าสุดท้ายกดดันจนนายกต้องพ้นตำแหน่งด้วยวิธีการอะไรครม.ไปแล้วมีนายกมาตราเจ็ดมีสวเป็นคนเลือกมาผมถามเถอะครับสมมติคุณเปิดประชุมสภาได้คุณมีนายกตั้งครม.ได้คุณจะอยู่ได้สักกี่วัน
อืม อืม
คุณจะอยู่ได้สักกี่สัปดาห์คุณจะอยู่ถึงเดือนหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย
ครับ อืมอืม
ผมเชื่อว่าเขาเองก็รู้ดีครับว่าวิธีที่ง่ายกว่านั้นอันนี้ผมแย้มประตูไว้นะ
ครับ
วิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือกดดันคุณยิ่งลักษณ์กดดันพรรคเพื่อไทยจนกระทั่งสุดท้ายมีการยอมเจรจาในแบบที่ว่าเขาเองก็พอใจกับผลเจรจา
อืม อืม
เช่นยกตัวอย่าง
อืม
เขาจะเจรจาว่าสุดท้ายถ้ามีการเลือกตั้งแล้วพรรคเพื่อไทยได้เสียงข้างมาก
ครับ
พรรคเพื่อไทยก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้อยู่ดี
อืม
มันอาจจะมีสูตรแบบนั้นซึ่งผมยังไม่เล่าให้ฟังนะครับถ้าคุณสุเทพอยากรู้ทำยังไงมาถามผมได้
ครับ อ่าใช่ ครับ <laughs> อยู่ระหว่างการต่อรอง
อยู่ระหว่างการต่อรอง
นะฮะต่อรองราคาอย่างที่อาจารย์ว่าขอบคุณมากอาจารย์ที่ร่วมรายการขอบคุณครับสวัสดีครับเอาละครับและนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอาจารย์วีรพัฒน์
ขอบคุณครับ
ปริยวงศ์ผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ